สวัสดีครับ วันนี้มีเครื่องเข้ามาอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เป็นเครื่อง อ่า et เก้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ อ่า จะเอามาทำเป็น เครื่อง สิบเอ็ด แรงนะครับ สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เจ้าของมาจาก ต่างอำเภอนะครับ อ่าเป็น ผู้ติดตามใน YouTube นะครับ ช่อง YouTube ของผมนะครับ พอดี อยากได้ความรู้นะครับ วิธีการถอดประกอบเครื่องนะครับ ตระกูลคูโบต้านะครับ อี ที นะครับ ก็เลยยกเครื่องมาจากต่างอำเภอนะครับ แล้วเราแล้วผมก็ให้เขาถอดถอดเองนะครับ แล้วก็จะให้ประกอบนะครับ พอดีคนที่เอาเครื่องมาซ่อมนะครับ ก็มีพื้นฐาน ในการเป็นช่างนะครับ อยู่บ้างนะครับ ก็อยากรู้หลักการทำงานของเครื่องยนต์ อี ที นะครับ วิธีการเช็ควาล์ววิธีการประกอบนะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดนะครับ เพราะว่าที่บ้านเขาบอกว่าที่บ้านเขานะครับ เป็น เนื่องจากที่บ้านนะครับมีความห่างไกลนะครับ ไม่มีช่างซ่อมนะครับ และมีกลุ่มเกษตรกรที่ใช้เครื่องคูโบต้านะครับ เยอะ ก็เลยยกเครื่องมาที่บ้านนะครับ เราก็เลยจะแบ่งปันความรู้ไปนะครับสำหรับ เจ้าของเครื่องนะครับ เป็นชาวเกษตรกรนะครับ จะทำ เกษตรนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับ ถ้าส่วนใหญ่นะครับ เขตนั้น เราก็ทำการได้ได้ทำการรื้อแล้วนะครับรื้อ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ตอนรื้อเพราะว่าก็ถ่ายให้ดูบ่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูประเภทอุปกรณ์นะครับ ที่เราจะต้องเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนนะครับ เครื่องตัวนี้ ลูกปืน balancer รวมด้วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนปลอกนะครับ จะทำเป็น สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ก็ต้องเปลี่ยนปลอกสูบ เปลี่ยนล้อช่วยแรงนะครับ ก็ได้ทำการล้างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบ ประกอบนะครับ ว่าจะต้องประกอบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย คลิปให้ดูด้วยนะครับ เผื่อคนที่อยากจะทำ จะได้ นำไป ต่อยอดนะครับ ก็ไม่ได้ลบหลู่อาจารย์อาจารย์ท่านใดนะครับ เป็นช่างหรืออะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการแบ่งปันความรู้ให้แก่ เอฟ ซี นะครับเขาบอกเป็น เอฟ ซี ช่อง YouTube นะครับ อยากรู้นะครับ ก็เลยยกเครื่องมานะครับ ให้มาทำการถอดประกอบเองนะครับ แล้วก็ รู้จักรู้ หลักการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับสำหรับเครื่องยนต์ เก้าสิบห้า นะครับทำเป็น หนึ่งร้อยสิบ คลิปก่อนผมทำไปแล้วคลิปนึงครับ แต่ว่าก็ยังมีคนถามเข้ามานะครับ ว่าตัวนี้เท่ากันไหมอะไรเท่ากันไหมอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นพวก ปั๊มแรงดันนะครับ ปั๊มแรงดันใช้ตัวเดิมได้เลยนะครับ ก้านสูบนะครับ ก้านสูบก็ใช้ตัวเดิม นะครับ เปลี่ยนเป็นปลอกเปลี่ยนลูกนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนล้อช่วยแรงนะครับ ให้เป็นของ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ อี อ่าสำหรับล้อช่วยแรง ก็ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน ปลายๆนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ตัวนี้ผมใช้ของจีนนะครับ ของ Golden Bull ก็จะมีราคาถูกหน่อย ถ้าเป็นของแท้ก็จะแพงนะครับ เวลาเราใช้มันก็จะต้นทุนเราก็จะสูงนะครับ ถามว่าใช้ด้วยกันได้ไหม ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาเจาะถ่วงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มา สามารถเรามา ประกอบ สายพานนะครับ ร่องสายพานของที่ พัดลมนะครับ เข้านะครับ เพราะว่าไม่มีแถมมาให้นะครับ เป็นมูเล่ร่องสายพานที่ติดมา กับล้อช่วยอะไรนะครับ มันจะไม่มีแถมมาให้ เราก็ต้องใช้ตัวเก่านะครับ เราไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ที่จะถอดที่จะประกอบนะครับ และจะถอนวิธีการประกอบปลอกสูบ ลูกแหวนลูกสูบนะครับ แล้วเราปืนถ่วงนะครับ ใส่ยังไงนะครับ อะไรยังไง นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดู ชิ้นส่วนที่จะเปลี่ยนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ่ายคลิป ครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ที่จะเปลี่ยนนะครับสำหรับ อี ที เก้าสิบห้า ทำให้เป็น อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ และ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็สภาพ ต้องเปลี่ยนตีบาร์ใหม่ด้วยนะครับ ตีบาร์อัดหลอด ก็เราก็จะเปลี่ยนก้านวาล์วนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะโตขึ้นนะครับ เป็นของร้อย ร้อยสิบ แล้วก็ลูกปืน balancer นะครับ ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับ รอประกอบนะครับ ปลอกสูบจะโตกว่าของ อี ที หนึ่งร้อยสิบ เยอะเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ปัญหาที่พบบ่อยนะครับ เป็นปีเนียมอุดข้อเหวี่ยงนะครับ ชอบหลุดนะครับ ถ้าปีเนียมหลุดเมื่อไหร่นะครับ ก็น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกด้านข้างนะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องไม่ไปเลี้ยง ชาร์ปก้านนะครับ จะทำให้ ชาร์ปก้านละลายนะครับ ก็ ก็เวลาถอดก็สังเกตดูด้วยนะครับ เขามีขายประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทนะครับ ซื้อมาซื้อมาตีใหม่ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้ามีการหลวมนะครับ สำหรับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ก็อย่างอื่นก็เท่ากันหมดนะครับของ อี ที เก้าสิบห้า กับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ครับเดี๋ยวเจ้าของจะมาประกอบเองนะครับ เครื่องนี้ เป็นอ่า อ่าติดตามในช่อง YouTube นะครับ เลยมาขอประกอบเองนะครับ เพื่อเรียนรู้ ก็เราก็แบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับ การประกอบเครื่อง เก้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ เน้นอะไรของแท้จากศูนย์คูโบต้านะครับ เพื่อ เป็นการ คงทนนะครับ แข็งแรงนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรนะครับ ก็ซื้อมาเปลี่ยนเอาเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลึงไม่ต้องไปอะไรนะครับ สำหรับ ทำ อี ที เป็น เก้าสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบนะครับ เราจะประกอบปลอกสูบเข้าไปก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการใส่ปลอกสูบนะครับ นี่นะครับหน้าตาช่าง <laughs> ที่มา เรียนรู้นะครับ แบ่งปันความรู้กันนะครับ เป็นช่างมาจากสีคิ้วนะครับ เพื่อเอาไปต่อยอดนะครับ เป็น เกษตรกรนะครับ แต่รักในอาชีพช่างนะครับ ก็มาขอวิชานะครับ ขอแบ่งวิชากันไป ครับ ก็ สอนวิธีการใส่ปลอกสูบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะดู
ป๊าป๊าหนูเปิดเพลง
นะครับ ก็จะชโลมจระบีนะครับที่ โอลิงนะครับ หรือว่า เพื่อให้ เกิดการ หล่อลื่นนะครับ ภาษาช่างก็เรียกว่ายาง liner นะครับ แต่ว่าเอาเป็นเป็นแบบว่า คือ อธิบายเข้าใจง่ายๆดีกว่านะครับ เป็นโอลิงกระบอกสูบนะครับ เวลาใส่นะครับเราก็จะใส่มา จะเอามือด้านหนึ่งประคองด้านในด้วยนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ วิธีใส่ปลอกแนะนำแนะนำใช้ไม้นะครับเคาะเข้านะครับเพราะว่า ถ้าเรา เอา เหล็กหรือเอาอะไรนะครับมันจะทำให้ปลอกสูบเราเกิดความเสียหายได้นะครับ แนะนำให้ใช้ไม้เคาะเข้านะครับ ก็จะเคาะไม่ยากครับของใหม่ พยายามอย่าใช้ฝาสูบขันเข้านะครับ เพราะอาจจะ เกิดความเสียหายได้นะครับ อ่าแล้วก็ทำการใส่ลูกกระทุ้งลิ้นนะครับมีสองตัวอยู่ด้านในเครื่องนะครับ อยู่ด้านในนะครับอย่าลืมใส่นะครับเพราะว่า ถ้าใส่ ถ้าใส่ทีหลังจะใส่ยากนะครับเพราะว่ามือช่างจะใหญ่ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ แล้วเราก็จะใส่ข้อเวียงนะครับ ข้อเวียง ใส่โอลิงก็ ทำให้โอลิงเป็นแนวเดียวกันนะครับอย่าให้เป็นอย่าให้มันพันนะครับเดี๋ยวจะกั้นน้ำมันไม่อยู่นะครับตัวนี้ โอลิงจะมีสองที่นะครับสำหรับข้อเหวี่ยง จะมีตรงนี้อีกที่นึงนะครับ จะเป็นโอลิง ที่มากับชุดโอลิงชุดของ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ
ทำช่วย
พอใส่โอลิงเสร็จแล้วนะครับก็
ช่วยขายไปปลูกเอง
แนะนำให้ทากาวด้วยนะครับเพราะว่า
เออผมก็เลยจะเอาหลายๆอย่างผสมกันอ่ะ
ถ้าว่าโอลิงเสื่อมนะครับ กาวก็จะช่วยอยู่ได้อีกนะครับ
มันสู้ไม่ไหวต้องเบียร์เนาะเบียร์ยัง
ก็เดี๋ยวเราทำการใส่ข้อเหวี่ยงนะครับ
ขายเบียร์หน่อยไหมน่ะ
ก็ใช้น็อตขันนะครับ ขันเป็น ขันทะแยงนะครับขันกากบาทนะครับค่อยๆไล่ทีละตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่สลักลูกสูบกันนะครับ สลักลูกสูบก็จะมีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาใส่นะครับพยายามอย่าเคาะนะครับเคาะแล้วตัวนี้จะ มีอาการบวมนะครับ จะทำให้แหวนน้ำมันตัวล่างนี้ ตายนะครับทำให้รถจะไม่มีแรงนะครับ ถามว่าเคยเจอไหมเคยเจอนะครับเครื่องประกอบมาใหม่ๆแล้วก็ไม่มีแรงนะครับ ก็พยายามเอามือดันเข้าก่อนนะครับชโลมน้ำมันแล้วก็มือดันเข้านะครับ เพื่อป้องกัน อ่าอย่าไปเคาะนะครับอย่าเพิ่งอย่าเคาะนะครับ พอสลักเข้าไปสักหน่อยหนึ่งค่อยเคาะนะครับ แล้วก้านสูบนะครับ ก้านสูบรูน้ำมันจะอยู่ด้านบนนะครับรูรับน้ำมันนะครับ mark จะอยู่ตรงนี้นะครับ mark ก้านสูบ จะเป็นจุดเล็กๆนะครับอยู่ที่ ก้านนะครับ ก็เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับสำหรับเครื่อง อี ที นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับ วิธีการจัดปากแหวนนะครับเราก็จะทำเป็น เป็นสี่มุมเมืองแล้วกันนะครับ เอา ง่ายๆนะครับสำหรับจัดปากแหวน แหวนตัวที่สี่ตัวล่างสุดนะครับก็ เอาเป็นอยู่ด้านบนแล้วกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกส่วนที่เหลือก็ทำเป็นสี่มุมเมืองนะครับของหัวลูกสูบนะครับ รูก้านสูบก็จะเป็นมีรูรับน้ำมันที่ที่สลักด้วยนะครับสังเกตดูนะครับ mark จะอยู่ด้านบนนะครับ mark ก้านนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับก็ไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการประกอบลูกสูบนะครับโดยใช้ปลอกรัดแหวนนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีก็สามารถใช้เชือกหรือลวดก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะ ทำให้ปากแหวนอาจจะไปตรงกันได้นะครับ เทคนิคก็คืออย่าให้ปากแหวนตรงกันนะครับสำหรับประกอบลูกสูบ อย่าให้ตรงสลักอย่าให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าถ้าตรงกันหลายๆตัวจะรถจะไม่มีกำลังนะครับแล้วก็ น้ำมันเครื่องจะออกท่อไอเสียด้วยนะครับ ก็พยายามจัด ให้ได้ เป็นสี่ทิศนะครับสี่มุมเมืองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการประกอบลูกสูบนะครับเข้าปลอกสูบนะครับ ทำการใส่ลูกสูบนะครับโดยใช้ปลอกรัดแหวนนะครับจะง่ายนะครับ แล้วก็ ใส่ล้อช่วยแรงนะครับ ก็ขันประกับ ประกับก้านนะครับ สำหรับประเก็นฝาสูบนะครับก็จะมีเทคนิคนะครับเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับบางคนก็ใส่ผิดมานะครับ มันใส่ได้ทั้งสองด้านนะครับจะมีรูน้ำมันอยู่นี้ด้วยนะครับ ประเก็นฝาสูบก็จะมีรูน้ำมันเล็กๆนี้นะครับต้องมาใส่ด้านด้านนี้นะครับ ถ้าเรากลับด้านรูน้ำมันจะไปอยู่ด้านนู้นนะครับ มันจะจะทำให้น้ำมันเรารั่วได้นะครับ สังเกตดูนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเรากลับด้านประเก็นประเก็นรูน้ำมันจะไปอยู่ด้านนู้นนะครับ น้ำมันจะไม่อยู่นะครับก็ ก็สังเกตนะครับเวลาใส่ฝาสูบนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่ฝาสูบเลยนะครับ
เดี๋ยวเขาดู
ก็ขันฝาสูบด้วยประแจปอนนะครับ ขันสักขันสักสาม step สี่ step ก็พอนะครับ ถามว่าไม่มีประแจปอนใช้ได้ขันได้ไหมขันได้เหมือนกันนะครับแต่แต่ต้องใช้คนขันคนเดียวนะครับ เพื่อความ เท่ากันของน็อตนะครับ อันนี้ก็จะขันประมาณสัก ยี่สิบปอนด์นะครับ จะจะขันสักสามสี่ step นะครับ สำหรับคนไม่มีประแจปอนด์ก็ใช้
เดี๋ยวตับ ตับ
บล็อกด้ามยาวๆหน่อยนะครับ ขัน
หนูตับ
เพราะว่าป้องกัน น้ำรั่วด้วยนะครับ น้ำรั่ว กำลังอัดรั่วอย่างนี้นะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรมากครับสำหรับฝาสูบ ครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมาประกอบเฟืองนะครับ เฟือง balancer นะครับ แล้วก็ตั้ง mark นะครับ หัวใจหลักๆของเครื่องก็อยู่ที่การตั้ง mark นะครับ ถ้าเราตั้งผิด จังหวะจุดระเบิดจุดอะไรก็จะผิดนะครับ ก็ จะทำให้เครื่อง ไม่ติดนะครับ หรือมีการสั่นที่รุนแรงนะครับ ร้อนเร็ว เครื่องตีกลับนะครับสำหรับที่เครื่องที่ ตั้ง mark ผิดนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เฟือง balancer สองตัวก่อนนะครับ
หนูมาไหม
ก็ไม่อยากพามาหรอกเองจะตามมา
ครับก็จะใส่เฟืองด้านบนก่อนนะครับ
พาหนูมายุงกัดเลยเนี่ย
ใส่ตัวที่สองก็เราเราเราต้องตั้ง mark เฟือง balancer นี้ก่อนนะครับ balancer กับ balancer ก่อนนะครับ balancer แล้วค่อยไปตั้งเฟืองสะพานนะครับ
ติดยังวะ
ติดแล้วบ่ตรง
ติดคออันนี้
แล้วก็ใส่ตัวที่ล็อกลูกปืนนะครับ ล็อกลูกปืนของเฟือง balancer เป็นจะเป็นรูปวงกลมนะครับ น็อตที่อยู่ภายในเครื่องจะมีสีทองนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับสำหรับ เครื่องนะครับน็อตภายในเครื่องจะ <coughs> จะไม่เหมือนน็อตข้างนอกนะครับน็อตข้างนอกจะเป็นสนิมอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก เฟือง balancer นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่เฟืองสะพานนะครับ ตั้ง mark เฟืองสะพานกับเฟือง เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ
สามก็ตรงสามต้องตรงข้อนี้
เราก็มาใส่เฟืองสะพานนะครับ จะมีเลขสามนะครับ
อืม
เราใส่แล้วเราก็เช็คดูนะครับ ถ้าไม่ตรงเราก็ถอดใส่ใหม่นะครับ เราจะมีแหวนตัวหนึ่งแล้วก็จะใส่กิ๊บล็อกนะครับ เฟืองสะพานนะครับ ต่อไปก็จะใส่ เพลาลูกเบี้ยวนะครับเพลาเราลิ้นนะครับ กับเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการตั้ง mark คูโบต้านะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า อี ที เก้าสิบห้า นะครับ การตั้ง mark ก็จะเหมือนกัน ก็พยายาม ใส่แล้วก็เราก็ควรตรวจเช็คใหม่อีกทีนึงนะครับ เพื่อความ มั่นใจนะครับสำหรับ การประกอบจะได้ไม่ต้องรื้อใหม่นะครับ บางครั้งผิดแค่ฟันเดียวก็ทำให้ สตาร์ทยากนะครับ หรือว่าจังหวะตีกลับ เครื่องสั่นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อาการของการตั้ง mark ผิด นี่นะครับ ทีมงาน มาช่วยนะครับ <laughs> แบ่งปันความรู้กันนะครับสำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับ อี ที เก้าสิบห้า ทำเป็น สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ยกเครื่องมาจากต่างอำเภอนะครับ เพื่อมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็เราก็แบ่งปันความรู้นะครับ เพื่อไปต่อยอด เพื่อให้ชาวเกษตรกร นะครับ ไปถอดทำเองนะครับสำหรับเกษตรกรที่มีช่างอยู่ห่างไกลนะครับ ต้องขนย้ายเครื่อง ไปไกลๆนะครับ ขนย้ายไม่ดีถูกตำรวจจับอีก หาว่าขโมยเครื่องนะครับ <laughs> ยาก อ้าวเราก็แบ่งปันความรู้กันนะครับ ก็จะ ค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิป การประกอบเครื่องนะครับ ก็ก่อนจะใส่ฝาครอบนะครับ จะมี mark ด้วยนะครับ mark เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ mark ก็จะตรงนี้นะครับ หมุนให้ตรงตัวเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่เขาทำมาคือมีประโยชน์ทั้งหมดนะครับสำหรับเครื่องนะครับ หมุนให้ตัว ตรงเหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วก็เฟืองสตาร์ทนะครับ เฟืองสตาร์ทก็จะ เฟืองสตาร์ทจะมี mark ด้วยนะครับ จะมาเข้ากับเฟืองตัวนี้นะครับ จะมี mark เหมือนกันนะครับ ถามว่าทำไมต้องต้องใส่นะครับ เพราะว่าจังหวะสตาร์ทนะครับ มือมือแรงหน่วงมันจะไม่ได้นะครับ เหมือนจังหวะที่เรามือมือหมุนมือนะครับ มันจะสัมพันธ์กันนะครับทำให้จะหมุนไม่ยากนะครับ ตัวนี้ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ปั๊มแรงดันนะครับ ให้คลายน็อตสามตัวออกด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกปั๊มจะมาติดตรงนี้นะครับ เอาชัวร์ๆก็คือคลายออกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันจะใส่ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการใส่ฝาครอบนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ mark ตรงฝาครอบหน้านะครับ ก็มี O-ring ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อืมช่างแถวนี้ชอบลืม <laughs> ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวใส่ฝาครอบครับ ครับก็เป็นการเสร็จนะครับสำหรับ et เก้าสิบห้า ทำเป็น et et110 นะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ครับก็เสียงนิ่มมากเลยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนลูกปืน balancer ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อ่าเก้าสิบห้า นะครับ et เก้าสิบห้า ทำเป็น et ร้อยสิบ หวังว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ